กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่ง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่เรียนอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม บ่ฝันมานานแล้วครับท่านผู้ชมเนาะบ่ได้ฝันครับ FC มาเมื่อคืนนี่ครับฝันก่อนสิแจ้งว่าซั่นครับ ฝันเห็นคนนั่งอยู่ข้างทางนี่หลายครับท่านผู้ชมเนาะคนตัวดำครับ FC คนตัวดำครับ สงสัยเป็นดวงวิญญาณครับ FC ที่สำคัญนี่มากระซิบข้างหูบอกเลขแม่เรียน3ตัวครับ สิเป็นเด็ดๆตัวใดเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่สิโทรสัมภาษณ์แม่เลียนครับไปรับชมรับฟังกันครับ ครับสวัสดีครับแม่เลียนสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับผมเนาะแม่เลียนอันอุ้ยหายเงียบเนาะครับแม่เลียนเนาะช่วงนี้
จ้าหายเงียบบ่ได้ฝันก็เลยบ่ได้โทรหา
โอ้ FC ก็ถามหาหลายอยู่ครับ
จ้า
ฝันบ่ครับนี่
ขอบคุณหลายๆ
ครับ
ที่บ่อันนี้ ป้าบ่ด่าป้าฝันลางเทื่อมันก็ออกลางเทื่อก็บ่ออกเนาะ
ครับผม
แต่อย่าว่ากันเด้อ FC เอ้ยอยากบอกอยากให้ถืออยากให้มีอยู่มีกินทุกคนนั่นล่ะ
ครับ ฝันแนวใดครับแม่เลียนเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ฝันเมื่อคืนนี่ก่อนสิแจ้งนี่
ครับ
ฝันก่อนสิแจ้งนี่ฝันว่าคนว่านั่งอยู่บนใดดอกไปนั่งอยู่ บนไหนดอก นั่งอยู่คนก็หลายหลายฝันนั่น
ครับ
คนหลายแต่ว่านั่งอยู่ นั่งแซวอยู่
ครับ
คือจัง ผู้นั่งนี่บ่ได้นุ่งเสื้อได้ ฝันนั่น
ครับ
เป็นเงาเงาเป็นลางๆหลายคักคนนั่งนั่น
โอ้นี่ล่ะด้วย
คือนั่งอยู่ใต้ นั่งแนมไปคือเพิ่นนั่งอยู่ อีหยังอะมันนั่งอยู่ใน อีหยังใต้ฟ้าใต้หยังล่ะแต่ว่าหัวเป็นดำๆอยู่
ครับ
ฝันนั่น
ดวงวิญญาณเนี่ยครับ
คนว่าแนมไปเนี่ยมันเป็นลางๆคือกันกับขี้ฟ้าคือกันกับหยังอะแต่คนทั้งหลายหลายเพิ่นได้ยินแต่เสียงเพิ่นฮ้องมาบอกบัดนี้ผู้หญิง
ครับ
เพิ่นฮ้องบอกเลขเพิ่นว่า316เพิ่นว่า
316ครับ
316มาแท้เพิ่นว่า
ครับ
มันสิมาตั๋วบ่หรือจังไดก็บ่ฮู้แหล้วเนาะแนวฝัน
ครับผม ลองเบิ่ง
บ่ได้ฝันโดนละได้แบบนี้ฝันว่าเพิ่นฮ้องบอกเลข
ครับ
316มาแท้เพิ่นว่า
ครับ มาแท้เลย ครับ
ได้ยินแต่เสียงเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นฮ้องบอกอยู่สองเทื่อเลย
อืม ครับ
316มาแท้
แต่บ่เห็น
มาแท้เด้อเพิ่นว่า
แต่บ่เห็นหน้าเห็นตาบ่ครับ
บ่เห็นได้ยินแต่เสียงผู้หญิง
โอ้ยสงสัยเป็นดวงวิญญาณ
บัด
ครับ
บ่ฮู้ บัดนี้ บัดนี้กดว่าแนมไปทางๆบัดนี้มันเป็นป่าๆเนาะเป็นลางๆบัดนี้ง่วงออกมาข้างหนึ่งมันเป็นคือป่าน่ะ
ครับ
เห็นผู้หญิงเพิ่นย่างออกมา ผู้หญิงใส่ชุดดำนุ่งเสื้อแขนกระบอก
ครับ
นุ่งเสื้อแขนกระบอกย่างออกมาคือกันกับคนสิ เพิ่นย่างออกมาในถนนดำนะออกจากพุ่มไม้ลิบโลดคราวเดียว
ครับผม ครับ
เพิ่นออกจากแวบ แนมไปแวบออกมาจากพุ่มไม้
ครับ
ย่างแกงแขนย่างอ่อนแอนคือแอวสิรุดนี่แหละเพิ่นย่างคือนางงามนี่
ครับ
เพิ่นย่างซ่าๆคือแอวสิรุดแหละย่างแขนข้างหนึงนั่นแกงปานแขนสิขาด
อืมครับผม
มันแกงแกงดูหั่นน่ะแกงสั่นดื้อแกงแขนข้างหนึงนั่นยาวๆเพิ่นแกงนั่น
ครับ
แต่ว่าข้างหนึงบ่แกงเพิ่นเฮ็ดตรงไว้
โอ้ครับผม
เพิ่นผมสั้นๆดอกผมเพียงบ่านี่
ครับ
เพิ่นตัดผมเพียงบ่านี่ย่างแกงแขนโอ้ยแกงปาน แขนสิหลุด
ครับ
หน้าเพิ่นก็เฮ็ดอึ้งตึ้งอยู่แต่ว่าโตเพิ่นนี่อ่อนแอนเบิดอ่อนละน่วย
ครับ ครับ
แขนข้างหนึงตรงอึดอึกตึกอยู่ข้างหนึงผัดแกงปานแขนสิหลุดนี่
โอ้ยครับ
ย่างออกมาจากปุ่มไม้แวบโลดเฮาแนมเข้าไปเบิ่ง
อืมครับ
แนมไปเห็น
ครับ
เฮาเบิ่งคักจนว่ายังติดตายังติดตาแม่อยู่เดี๋ยวนี้
โอ้แม่เรียนต้องไปทำบุญนำจักหน่อยเนาะครับเนาะ
บอกโอ๊ย
สงสัยเพิ่นสิ
อันแนมเบิ่งแกงแขนปานแขนสิหลุดออกข้างหนึงบัดนี้แม่ไหลเลยบัดนี้
ครับ
ย่าง แนมเบิ่งหน้าแม่เพิ่นแนมเบิ่งเพิ่นก็แกงข้างหนึงเฮ็ดอ่อนแอนเฮ็ดคือปริศนาให้ฮู้น่ะ
อืมครับ
คือให้ฮู้อย่างใดอย่างหนึ่งหรือมันสิมี อันนี้เพิ่นมาบอกเลขเพิ่นออกมาบอกได้ยินแต่เสียงเพิ่นบอกเลขว่า316ซื้อเด้อออกแท้น่ะเพิ่นว่า
ครับ
หรืออาจสิเป็น315ก็บ่ฮู้แขนข้างหนึงน่ะเพิ่นแกงคักแม้แกงปานแขนสิหลุดนี่
ครับ 316กับ 315ครับอืม
อาจสิ 316อาจสิมี315ก็ได้หรือว่า6กับ9นี่มันสิโตเดียวกันหรือ319จังซี่ก็ได้น่ะ
ครับผม
แต่ว่าเฮาว่าสิมาตัวนี้แท้ๆน่ะ
ครับ
เพราะว่ามันแกงคักแม้แกงคือให้ปริศนาเฮาให้ฮู้ว่า แขนข้างนี้นี่แกงนี่มันสิมี15หรือ16เพราะว่าเพิ่นมาบอกแล้ว316
ครับ
ให้ซื้ออันนี้ขึ้นซื้อลงไปจังซั่นนะเพราะว่า
ครับ
ผีนี่ผีบอกหนคนบอกขึ้นเนาะเพราะว่าผีแท้ๆ
ครับผม เป็นดวงวิญญาณนะครับ
นี่ล่ะแม่ก็ฝันแค่นี้ล่ะ
โอ้ครับผีหน้าบ่ทันมาบ่ครับคุณแม่บ่ได้มาบอก
บ
อื่มครับๆๆๆ
เห็น บ่ทันเห็นมาแต่ว่า แล้วฝันจังซี่เนาะก็บอกจังซี่ทางมันได้นะ
ครับ ครับผมแม่นอยู่ครับ
ถ้าได้กินได้อยากทุกคนไปแน่ว่ามัน อึดมันอยากมันทุกข์มันยากก็เหลือซื้อก็ให้ถือเด้อ
ครับผมอุสาธุ
เจ้าที่เจ้าทางเอ้ยอย่ามาตั๋วลูกตั๋วหลานให้บอก ลูกบอกหลานไปให้ถือเด้อสาธุสาธุ
ครับผมอุ๊ยขอบคุณหลายๆครับแม่เรียนครับมีหยังอีกอยู่บ่ครับ
จ้าก็ ฝันแค่นี้แหละลูก
โอ้ครับขอบคุณครับคุณแม่ครับเดี๋ยวสิโทรหาแม่เรียนใหม่ครับ ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับแม่เรียนสวัสดีครับ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า
ครับผมครับผม ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของแม่เลียนครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจอเป็นดวงวิญญาณล่ะครับท่านผู้ชม เพิ่นอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลเนาะครับ FC เนาะขอให้มีโชคใหญ่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพุ่นล่ะครับ พอสิได้ทำบุญให้ครับแม่เลียนนี่เพิ่นก็บ่แพงตัวเลขครับ FC เนาะฝันดีโทรมาบอกบ่าวแอมเลาะทงทันทีครับ ครับไปรับชมเบิ่งตัวเลขไปซื้อลอตเตอรี่กันครับ ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของแม่เลียนครับเลข3ตัวครับ316 316ครับหรือว่า319ก็ได้ครับกันไว้นำจักหน่อยเนาะครับเลข6นี่หมุนลงเป็นเลข9ครับ FC 316หรือว่า319ครับแล้วก็อีก3ตัวชุดหนึ่งครับซื้อลงครับ315 315ครับเลข2ตัวให้ตัดเลนครับ FC เนาะงวดวันที่16กุมภาพันธ์พศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่กับแม่เลียนครับ FC แม่เลียนนี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นครับท่านผู้ชม คันถ้าฝันจ๊ะๆจังๆเนี่ยนี่มั่นใจเพิ่นว่าครับ FC เนาะ316 หรือว่า315 หรือว่า319ครับหมุนเลข6ลงเป็นเลข9จักหน่อยครับ คันถ้ามีความเคลื่อนไหวจังใดนี่เดี๋ยวเบาแอมบะทงสิติดตามไปฝาก FC แบบด่วนครับ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบาแอมบะทงนำเด้อครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ครับมื้อนี้เบาแอมบะทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ